All right, thank you.
You.
Bye-bye.
You know, what I'm hearing, you know, we're just talking about the kids, guys.
อ่าสิ่งที่ผมได้ยินก็คือให้เรามาคุยกันเรื่องเด็ก
And what I heard, we just prayed for them and we moved by supernaturally Jesus with heart for them and angels were dispatched to them.
ๆเอ่อเมื่อเราได้ฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานเผื่อเขาพระองค์จะนำเขาพระองค์ได้มาหาเขาและพระองค์ได้นำเขากลับมาคืนคืนดีกับพระเจ้าสัมผัสกับเขา
And, and right now, the little children want, are wanting to come to Jesus.
และ แล้วเวลาเนี้ยเด็กเล็กๆอยากจะกลับมาหาพระเยซู
That's what's happening right now in the spirit.
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในฝ่ายวิญญาณ
But the disciples had rules.
แต่เอ่อสาวกก็มีกฎมีกฎกติกากฎบัญญัติ
They had the disciples had,
สาวกของพระองค์ก็ยังมีกฎบัญญัติอยู่ในหัว
the disciples had rules that the kids had to follow.
อ่าสาวกของพระเยซูคริสต์ก็มีกฎบัญญัติว่าเออเด็กๆจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้
And Jesus had to correct them.
พระเยซูคริสต์จำเป็นต้องตักเตือนพวกเขา
He had to tell them, stop following your rules.
พระเยซูบอกสาวกว่าหยุดที่จะทำตามกฎ
Your rules are getting in the way. <laughs>
เพราะว่ากฎของท่านเนี่ยก็คือนำเด็กออกไป
Stop following your rules.
หยุดที่จะทำตามกฎของท่านได้แล้ว
And just let the little children come to me.
แล้วก็ปล่อยให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา
He's telling that to all of us right now, guys.
และพระองค์กำลังพูดกับเราทุกคนในเวลานี้ด้วย
All of us as parents.
ทุกๆคนที่เป็นพ่อแม่
Whether you're natural parents or spiritual parents.
ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อแม่ในฝ่ายธรรมชาติหรือว่าเป็นพ่อแม่ในฝ่ายวิญญาณ
The kids want to come to Jesus.
พระเยซูคริสต์ต้องการเขาต้องการและจำเป็นที่ต้องเข้ามาหาพระเยซูคริสต์
And, and he's telling us all,
แล้วพระองค์พูดแบบนั้นว่า
stop following your rules.
หยุดทำตามกฎของท่านได้แล้ว
Stop using your rules to protect them.
หยุดเอากฎบัญญัติเหล่านั้นหรือเอากฎกติกาต่างๆที่เรียนรู้มาปกป้องเขา
Just let the little, let the little children come to me.
แค่ให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา
So Jesus is speaking to all of us.
พระเยซูกำลังพูดกับเราทุกคนที่นี่
Don't do anything to hinder the little children coming to him.
อย่าทำอะไรที่จะเป็นเหมือนกับการรับมือถ้าเด็กเล็กๆต้องการที่จะเข้ามาหาพระองค์
Just let them come.
แค่แค่ปล่อยให้เขามาอนุญาตให้เขาเข้ามาหาพระองค์
Let go of our rules and our laws.
ปล่อยความคิดเก่าๆความกฎบัญญัติกฎต่างๆออกไปจากความคิดของเรา
To set them free from our laws and our rules. <laughs>
แล้วปล่อยให้เขามีเสรีภาพจากกฎบัญญัติและกฎของเราด้วย
And then let them be free to come to his spirit.
เพื่อที่ให้เขาจะมีเสรีภาพที่จะเข้ามาในฝ่ายวิญญาณค่ะเข้าหาพระองค์ในฝ่ายวิญญาณ
It doesn't have to look like what we think it's supposed to look like. <laughs>
มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบที่เราคิด
They don't have to come to our religion.
พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเข้ามาในศาสนาของเรา
They just need to come to Jesus.
เขาแค่จำเป็นต้องเข้ามาหาพระเยซูคริสต์
So let's not encourage the kids to come to our religion.
อย่าหนุนใจให้เด็กๆเข้ามาในศาสนา
Just let them come to Jesus' spirit.
แต่ให้เขาเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ในฝ่ายวิญญาณ
So I just heard for all of us, including me, like, let the little children come. Anything that would hinder them coming to him, we just let go of it.
ผมได้ยินเสียงพระเจ้าพูดกับผมอย่างนี้สำหรับพวกเราทุกคนแล้วก็เราทุกคนด้วยถ้าเรามีกำแพงหรือกติกาอะไรให้กับเด็กๆให้เราทำลายกำแพงเหล่านั้นลงไปแล้วปล่อยให้เขาเข้ามาหาพระเยซูคริสต์ที่แท้จริง
And let's let go of our form of godliness.
แล้วก็ปล่อยรูปแบบต่างๆที่เราเคยทำกับเขาออกไปซะ
And just let him encounter his presence.
และให้เขาได้เผชิญหน้ามีโอกาสเผชิญหน้ากับพระวิญญาณบริสุทธิ์และการทรงสถิตของพระเจ้า
His spirit.
พระวิญญาณของพระองค์
Him. <laughs>
และเผชิญหน้ากับพระองค์
So I hear Jesus saying to all of us,
ผมได้ยินพระเยซูพูดกับเราทุกคน
let the little children come to me.
ว่าให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา
Let the little children come to me.
ให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเราเถิด
So that's what I have. Okay, Thom, you can, that's all I have for today. So you can lead however you want from here and you don't have to translate.
I think uh, we can finish today is now is time.
Okay.
Go ahead. You just close however you want.
โอเค ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่เราได้ ได้ ได้ฟังคำพยานจากอเมริกาเนาะว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่อเมริกาบ้าง แล้วก็เอ่อนิมิตที่ที่ใครใครไม่รู้ปลดปล่อยมานะ หรือข้าพเจ้าเองก็ไม่รู้ที่เห็นเป็นลูกบอลที่แอดหรือใครไม่รู้นะ ที่ตอนนั้นที่จำได้ที่อยู่ชลบุรีเราเป็นลูกบอลการฟื้นฟูที่เราส่งต่อไปที่นู่น แล้วเขาก็ส่งต่อกลับมา แล้วเราก็ส่งต่อกลับไป มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ข้าพเจ้ารู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งนี้มากในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่อเมริกา แต่มันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นต้องไปนะคะ มันคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำในฝ่ายวิญญาณ และมันจะมีอิทธิพลต่อกันและกันในฝ่ายวิญญาณทั่วทั้งโลก ฉะนั้นเนี่ยให้เราพร้อมให้เราจดจ่อในฝ่ายวิญญาณ อย่าจดจ่อในฝ่ายเนื้อหนัง อย่าจดจ่อในสิ่งต่างๆในโลกนี้ เพราะว่าเมื่อถ้าเรามองดีๆ ถ้าเราย้อนคิดดีๆ สิ่งต่างๆในโลกนี้มันกำลังถึงวาระของมัน มันกำลังจะเสื่อมสลายไป และถ้าเราเอาใจไปปักหรือจดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย หัวใจของเราจะแตกสลายไปด้วย ดังนั้นให้จิตวิญญาณของเราจิตใจของเราจดจ่อที่พระเจ้า และพอเมื่อสิ่งต่างๆในโลกนี้มันเสื่อมสลายไป หัวใจของเรายังคงอยู่ เพราะว่าความหวังของเรา หัวใจของเราอยู่ในพระเจ้า ความหวังของเราอยู่ในพระองค์ เราไม่ได้เอาจิตใจของเราไปวางที่สิ่งต่างๆในโลกนี้ เราจะยังคงยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคงในพระเยซูคริสต์ แล้วการฟื้นฟูมันกำลังเกิดขึ้นหลายๆที่ต่างๆทั่วโลก ฉะนั้นข้าพเจ้ารู้ว่าเนี่ยมันเป็นเวลาช่วงเวลาที่ไม่ธรรมดาเลย ฉะนั้นให้เราประจำการในฝ่ายวิญญาณ ถ้าพระเจ้าเรียกให้ท่านอธิษฐาน ให้เราเป็นนักอธิษฐาน ถ้าพระเจ้าเรียกให้ท่านประกาศข่าวประเสริฐ ให้เราไปทำงานที่พระเจ้านำเรา ถ้าพระเจ้าเรียกให้เราเป็นผู้สอน เป็นผู้อภิบาล ให้เราเคลื่อนไปตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อที่จะปลดปล่อยการงานของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา และเราจะเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอันนี้นะคะ ที่เราได้มาเจอกัน ก็ข้าพเจ้าคิดว่าเวลาวันนี้น่าจะเพียงพอสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะเราจะจบพี่น้องท่านอื่น หรือท่านใดอยากจะมีอะไรอยากจะแบ่งปันหรือว่าอยากจะตอบสนองในวันนี้สามารถแบ่งปันได้นะคะ เชิญค่ะ เปิดโอกาสให้พี่น้องได้พูด